สวัสดีค่ะ ชื่อมินนะคะ อายุ ยี่สิบห้า ปี ตอนนี้ก็สายตาประมาณ หกร้อย นิดๆ แล้วก็ตอนนี้เป็นกังวลว่าพ่อแม่เริ่มมีอายุแล้ว ก็กลัวว่าจะมีปัญหาเรื่องสายตา
ชื่อนัทนะครับ ตอนนี้อายุ สี่สิบ แล้วห่างจากมินเยอะมากประมาณ สิบห้า ปี สายตาก็ไปตามไวเวอร์ ก็คือตอนนี้เริ่มแบบเบลอๆมองอะไรไม่ค่อยชัดแล้ว คือน่าจะเกี่ยวกับการทำงานด้วยเนาะขี่มอเตอร์ไซค์ทุกวันด้วย นั่งอยู่หน้าคอมทุกวันด้วยอะไรอย่างเงี้ยอืม
แล้วมีความรู้เรื่องต้อกระจกมากน้อยแค่ไหน
ก็ก็น่าจะระดับหนึ่ง คือก็อ่านอ่านมาบ้างแหละ แต่ก็แบบไม่ได้ตั้งใจที่จะศึกษาขนาดนั้นนะไม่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 รู้ว่าว่าแบบต้อกระจกมันแบบมันสำหรับพวกเราแล้วเหรอ
คิดว่าถ้าลองถามดูอาจจะตอบได้ แต่ถ้าถามว่าคืออะไรตอนนี้ อาจจะยังตอบไม่ได้
ถ้าอย่างนั้นลองตอบแปดข้อนี้ดูนะ
อ่าโอเคอ่ะได้เลยมา
โอเค
ต้อกระจก ต้อหิน ต้อลม ไม่ใช่โรคเดียวกัน
เอ้ย ใจตรงกัน เพราะมันคนละชื่อไง
เออ
มันก็น่าจะไม่ใช่โลกเดียวกันหรือเปล่า
มันก็น่าจะไม่ใช่โลกเดียวกันไหมนะแต่มันก็เป็นต้อเหมือนกันไม่มั่นใจอ่ะเดี๋ยวให้คุณหมอตอบแล้วกันเนาะ
ถูกต้องครับ ต้อกระจก ต้อหิน ต้อลม แล้วก็มีต้อเนื้ออีกนะครับ เป็นสี่ต้อของไทย ซึ่งไม่ใช่โรคเดียวกันเลย ต้อเนื้อนะครับ เป็นมีเนื้องอกเข้ามาที่ตาดำนะครับ ส่วนต้อลมเนี่ยมีเป็นก้อนนูนๆที่ตาขาวแต่ยังไม่เข้าตาดำ ทั้งสองโรคนี้มักไม่ได้ทำให้มีผลในการมองเห็นสักเท่าไหร่นะครับ อาจจะตาแดงระคายเคือง ส่วนต้อกระจกเนี่ยเป็นโรคที่ทุกคนถ้ามีอายุมากพอจะต้องเป็นนะครับ เพราะว่ามันเป็นการเสื่อมของเลนส์ ซึ่งเลนส์ตาธรรมชาตินี่ก็เสื่อมไปตามอายุที่มากขึ้น แต่ต้อหินเนี่ยเป็นโรคอีกโรคหนึ่ง ซึ่งเป็นการทำลายประสาทตา ซึ่งพบบ่อยนะครับ และเป็นสาเหตุนำตาบอดอันดับหนึ่งของประเทศไทย ต้อหิน
วู้โอ้อย่างนี้นี่เอง
เออ ไม่รู้มาก่อน
โอ้โห
ทำงานกับคอมใช้หน้าจอเยอะมาก จะเป็นต้อกระจกเร็วขึ้น
อุ๊ย
ใช่ก็เพราะว่าเนี่ยรู้สึกเหมือนกันว่าตัวเองอ่ะเริ่มตาไม่ค่อยดีแล้วไม่รู้เพราะทำงานมานานหรือเปล่าเป็นสิบยี่สิบปีเนี่ย
แต่มันก็มีคนที่ทำงานหน้าคอมเยอะมากๆ ก็สายตาก็ดูอย่างไม่ได้เป็นอะไรขนาดนั้นนะ
แล้วคำตอบจริงคืออะไรฮะ
ไม่ถูกครับ เพราะว่าการดูคอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับ ทุกคนก็ดูกันหมดแหละครับ ไม่ว่าจะเป็นจอเล็กจอกลางจอใหญ่จอใหญ่มากนะครับ มันเป็นจอทั้งนั้น จอพวกนี้เนี่ยได้ถูกออกแบบมาให้มีปริมาณของแสงอัลตราไวโอเลตหรือแสง ยู วี น้อยมากนะครับ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยการทำงานกับจอคอมเนี่ยไม่ได้ทำให้เป็นต้อกระจกเร็วขึ้น แต่ แต่การใช้สายตามากๆก็ทำให้มีการเสื่อมเร็ว มีโรคตาแห้ง มีโรคอย่างอื่นตามมานะครับ แต่ไม่มีหลักฐานทางการแพทย์ว่าทำให้เป็นต้อกระจกเร็วขึ้นนะครับ
เคยทำเลสิกมาแล้ว จะผ่าตัดต้อกระจกไม่ได้
ทำไมยกช้า
มันก็ถูกผ่าตาไปแล้วไง ก็น่าจะผ่าอีกรอบไม่ได้หรือเปล่านะ
คิดว่ามันต้องได้เพราะว่ามันเป็นการผ่าคนละแบบกันถึงแม้จะอยู่ที่เดียวกัน เออเหมือนเราผ่าจมูกแล้วเรามาแก้จมูกมันก็ได้ป่ะที่เดียวกันอ่ะ
จะมีหลายซีรีส์อย่างเงี้ยเหรอ
เออ
ไม่จริงครับ การทำเลสิกก็เป็นการรักษาที่กระจกตานะครับซึ่งอาจจะเป็นการรักษาส่วนใหญ่เป็นการรักษาสายตาสั้นสายตาเอียงและอาจจะมีสายตายาวด้วยแต่การเป็นต้อกระจกเนี่ยเป็นที่เลนตาครับหรือคนไทยเรียกว่าแก้วตา เพราะฉะนั้นแก้วตาเนี่ยอยู่ด้านในอยู่หลังม่านตาอีกทีแก้วตาสามารถเสื่อมตามอายุได้ต่อให้ทำเลสิกมาไม่ว่าจะเป็น เลสิกหรือ Smile Smile Pro หรืออะไรก็ตามแล้วก็มีวิธีการวัดเลนส์เพื่อจะเอาชนะความไม่แม่นยำตรงนี้ให้สามารถใส่เลนส์เข้าไปแก้ ต้อกระจกซึ่งเป็นเลนส์แก้วตาเทียมตัวใหม่ทำให้การมองเห็นดีขึ้นได้
เห็นไหมบอกแล้วมันได้โอ้โหอวัยวะไหนก็เหมือนจมูกนั่นแหละ
ยอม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 
<laughs> อยู่บนหน้า
การผ่าตัดต้อกระจกสามารถแก้ไขค่าสายตาได้
อ่ะเห็นตรงกัน
ก็ผ่าตัดต้อไม่ได้ผ่าตัดสายตา
เออ ใช่
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันหรือ
ผ่าตัดต้อก็ผ่าตัดต้อไม่งั้นจะมีการทำเลสิกทำไมนะ
เอ้ยแต่ผ่าตัดต้อมันก็คือผ่าตัดที่เรามองมัวมัวมันก็คือเลนส์ตาปะวะ
ใช่ครับคำตอบที่ถูกต้องก็คือการทำต้อกระจกเนี่ยสามารถแก้ทั้งสายตายาวสายตาเอียงนะฮะหรือสายตาสั้นให้มันพอดีได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องขึ้นอยู่กับการพูดคุยกับระหว่างแพทย์กับคนไข้เพราะว่าปัจจุบันมีเลนส์อยู่สี่ชนิดครับเลนส์ mono multifocus เลนส์ยืดโฟกัสและเลนส์แบบแบ่งโฟกัสนะครับซึ่งแต่ละเลนส์เนี่ยก็จะเหมาะกับคนไข้แต่ละคนและระดับสภาพสายตาของคนไข้ก่อนผ่าตัดด้วยนะครับ
<sighs>
ไม่น่าเชื่อ
งงนะ
เออ
แต่ก็เป็นความรู้ใหม่อืมอืม
ข้อเนี้ย ข้อเนี้ยความรู้ใหม่
ตาแห้งพบเยอะในคนไข้ที่มาตรวจประเมินก่อนผ่าตัดต้อกระจก
อ่ะ คิดว่าคนมาผ่าตัดต้อกระจกน่าจะมีปัญหาตามัวเฉย
อืม
ไม่น่าเกี่ยวกับตาแห้ง
แต่อันเนี้ยที่ยกเพราะว่า ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้อะไรเลย
เดา
งง
เดาล้วน
เดาล้วนๆคือแบบไม่ไม่มั่นใจอ่ะไม่รู้อ่ะเลยตอบว่าใช่ไปก่อนละกันอืม
อ่า
เรื่องนี้เรื่องจริงมากเลยครับแต่มันขึ้นอยู่กับคนไข้ว่ามีอายุเท่าไหร่ด้วยนะครับคนไข้อายุน้อยก็มักจะมีตาแห้งน้อยกว่าคนไข้อายุมากนะครับเพศหญิงก็มักจะมีตาแห้งมากกว่าเพศชายแต่แทบทุกคนต้องมีสภาวะตาแห้งอยู่บางส่วนนะครับมีคนไข้น้อยมากที่เป็นต้อกระจกแล้วไม่มีตาแห้ง
มันก็แบบนี้ไงบางทีก็เออ
อ่า บางทีเราบางเรื่องเราก็ไม่รู้ไงบางเรื่องก็ต้องถามหมอไง
จริง
เป็นตาแห้งก็สามารถผ่าตัดต้อกระจกได้
น่ะ
อ่ะ
ก็
ก็มันอยู่ในตาไง
<laughs> ใช่ก็คำตอบเหมือนเมื่อตะกี้ก็เลยคิดว่า
ก็มันอยู่ในตาไง
ก็เลยคิดว่าถ้าเมื่อตะกี้คุณหมอบอกว่าก็ผ่าตัดได้
อืม
ใช่ไหมก็เออแบบว่าผ่าแล้วผ่าอีกได้ก็อันนี้ก็น่าจะได้เหมือนกันมั้ง
อืม
จริงครับ เวลาเป็นตาแห้งก็เป็นอีกโรคหนึ่งนะครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเป็นตาแห้งเนี่ยหมอมักจะต้องรักษาตาแห้งให้ดีอยู่ในระดับหนึ่งก่อนเพราะว่าก่อนจะทำผ่าตัดต้อกระจกได้เราต้องทำอะไรรู้ไหมวัดเลนส์แล้วการวัดเลนส์เนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องละเอียดอ่อนมากเพราะฉะนั้นถ้ามีสภาวะตาแห้งมันอาจจะทำให้การวัดเลนส์เพี้ยนไปได้ค่าสายตาเอียงเพี้ยนไปได้เพราะฉะนั้นเรารักษาตาแห้งก่อนทำผ่าตัดต้อกระจกยกเว้นคนไข้ที่มีตาแห้งนิดๆเราก็ให้น้ำตาเทียมหยอดนะครับแล้วถ้าค่าวัดออกมาได้หลังผ่าตัดต้อกระจกก็ต้องรักษาตาแห้งต่อครับ
อ่ะ พร้อมแล้วเนี่ยพร้อมเลยพอได้ยินคำตอบแล้วรู้สึกพร้อมพร้อมอ่ะ
ไปพบแพทย์เดี๋ยวนี้ต่อ
<laughs>
ไปกันต่อ
หลังผ่าต้อกระจกจะเป็นตาแห้ง
ลืมลืม
ก็มันผ่าไปแล้วไง
ไม่เพื่อคิดว่าอ่ะถ้าอย่างเมื่อกี้อ่ะก็แบบว่าก็ตาแห้งมาก่อนเป็น
อืม
อันนี้ก็แปลว่าอ่ะงั้นก็แปลว่าคนละภาวะหรือเปล่าเออก็ก็ตาแห้งก่อนผ่ามาแล้วหยอดตาหน่อย
อ่า อืม
จริงครับเพราะว่าการทำต้อกระจกเนี่ย มันโดยทั้งการทำผ่าตัดซึ่งมีผลไม่มากนะครับแต่ว่ายาที่เราให้หลังผ่าตัดต้อกระจกเนี่ยต้องมียาหยอดบางประเภทซึ่งอาจจะมีผลต่อ การสร้างน้ำตาแล้วก็ทำให้ตาแห้งชั่วคราวได้เพราะฉะนั้นหลังผ่าตัดต้อกระจกจะมีตาแห้งโดยเฉพาะในช่วงหนึ่งเดือนแรกเป็นเยอะหน่อยสามเดือนก็ยังตาแห้งอยู่แต่มักจะดีขึ้นหลังจากสามเดือนไป นะครับเพราะฉะนั้น เราจะมีการสั่งน้ำตาเทียมชนิดต่างๆให้เหมาะกับตาคนไข้ว่าแห้งมากแห้งน้อยนะครับ
เฮ้ยอันเนี้ยความรู้ใหม่สุด
อืม
ไม่รู้เลยว่าแบบมันเกี่ยวกันขนาดเนี้ย
อ่า มันก็ยังแห้งอยู่
เออจริงมัน มันใกล้ตัวมากเลยนะ
หลังผ่าต้อกระจกจะมองเห็นได้ทันที
ต้องมองเห็นได้ทันที เราทำงานเพราะหวังผลอยู่แล้ว
นี่ว่ามันต้องพักฟื้นผ่าจมูกจมูกยังบวมผ่าตามันก็ต้อง พักฟื้นสักหน่อยอ่ะ
จมูกบวมแต่ว่ามันก็
หายใจได้
โด่งเลย <laughs> โด่งเลย <laughs> อ่ะแล้วตาแล้วตาต้องพักฟื้นไหมฮะอยากรู้มองเห็นทันทีเลยไหม
อืม
จริงครับ แต่ว่าการเห็นทันทีเนี่ยเนื่องจากม่านตายังขยายโตมากเพราะนั้นแสงมันจะจ้ามากกว่าปกติในช่วง แปดถึงสิบ ชั่วโมงแรกเพราะนั้น ตาเห็นทันทีก็จริงแต่ว่าความคมชัด ค่อยๆค่อยๆค่อยๆชัดขึ้นเรื่อยๆนะครับส่วนใหญ่ในวันรุ่งขึ้นเนี่ยมักจะดี ดีกว่าวัน ทันทีหลังผ่าตัดนะครับแล้วก็เลนส์บางชนิดก็อาจจะต้องใช้เวลาเป็นหลายสัปดาห์หรือเป็นเดือนในการปรับเพราะว่าปัจจุบันมันมีเลนส์หลายประเภทเนี่ยเลนส์บางประเภท ต้องอาศัยการปรับของสมองกับตาด้วยเป็นการเรียนรู้ใหม่นะครับ
พอได้รู้คำตอบจริงๆของคุณหมอแล้วรู้สึกไงบ้างคะ
อืม
อืมนี่ว่านี่ตอนแรกคิดว่าน่าจะรู้เยอะกว่าเนี้ยแต่แม่ก็ยังมีเรื่องที่ไม่รู้เยอะมากๆเหมือนกัน
นั่นน่ะสิ นี่นี่ก็กะว่าแบบเอออายุขนาดนี้นะกะว่าเราหาข้อมูลมาในระดับนึงแล้วนะก็มีหลายข้อที่ยังเข้าใจผิดหรือแบบหลายข้อที่ยังไม่รู้จริงๆถ้าวันนี้แบบ เนี่ยจริงๆเกมเนี้ยทำให้รู้เยอะขึ้นกว่าเดิมเยอะมากเลยอะไรเงี้ย
ลองดูเพจนี้มีข้อมูลเรื่องตาเยอะเลย
ไหน
เพจอะไร อืม
อ่า
เออดีอ่ะน่าสนใจของดีต้องแชร์อยากรู้
อ่า
ให้เพื่อนๆดูหน่อยฮะ เพจนี้เพจนี้ เพจนี้เพจนี้เพจนี้เห็นไหมเห็นไหมเพื่อนๆทุกคน นี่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 
อืม วันนี้สนุกมาก
จริงๆวันนี้สนุกมากดีมากวันนี้สนุกมากเลยเออใช่ใช่
อ่าได้ความรู้แบบ ที่ไม่รู้เยอะเลย
ใช่ก็เราจะมาวัดภูมิกันเรื่องอะไรอีกนะเดี๋ยวรอดูใน อี พี ต่อไปนะวันนี้สนุกมากเลยบ๊ายบายไปละบ๊ายบายบ๊ายบาย